สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ TT กับเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเอง วันนี้นะครับก็อยู่กับการรีวิวตัวอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือโซมะนั่นเองนะครับจาก โซมะยอดนักปรุงนะครับ ก็เป็นอนิเมะแนวทำอาหารนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ ชื่อในเกมนะครับก็คือ Ramsay นั่นเองเนาะ ฮะ Second per attack ก็คือแบบวิในการโจมตี 60 วิ รู้สึกว่าจะไม่เป็นตัวตีนะ รู้สึกจะเป็น เห็นเขาว่าเป็นตัวเพิ่มเลือดป้อมนะครับ แล้วก็ range 30 damage ไม่มีเนาะ ก็พอขึ้นไหลนะครับ เราก็จะทำหน้าแบบง่วงนอน ซึ่ง มันไม่ตรงกับแว่นกู แล้วก็มีขี้มูกโป่ง แล้วก็มี ราเมงขึ้นข้างบนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมาครับ ผมพร้อมรีวิวแล้วมา ตังวางเริ่มต้นนะครับ 500 แล้วก็เลนค่อนข้างใหญ่ ถ้าเป็นตีก็น่าดีงั้นผมวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ วางเริ่มต้นครับ เพิ่มเลือดฐานจริงๆด้วยนะครับ เพิ่มมา 150 นะ โอเคมา อัพขั้นแรกครับ 1,500 แล้วก็เป็น New Kitchen 1 แล้วก็ไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ โอเค อัพเลย 1,500 นะ โอ้ เป็นเหมือนเป็นครัวนะครับ ก็ค่อนข้างเท่มีแอนิเมชันหรือเปล่าเอ่ย มัน ไม่น่ามีนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมอยากเห็นตอนมันเพิ่มเลือดว่ามันจะมีแอนิเมชันเลยว่าอ๋อให้ตังค์ด้วยเหรอ ให้ wave ละประมาณ 250 นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มตังค์มากกว่านี้หรือเปล่า โอเคมาครับ อัพอีกขั้นหนึ่งครับ 2,000 ครับ เป็น New Kitchen 2 ครับ แล้วก็มีกระทะทอดไข่ขึ้นมา โอเค อยากเห็นตอนมันเพิ่มเลือดว่ามันแบบจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า โอเคฮะ เดี๋ยวก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับ 2,250 ครับ เป็น New Kitchen 3 นะ แล้วก็เพิ่มหม้อข้างๆมา max แล้วครับ เพิ่มเลือด wave ละ 800 ไม่มีแอนิเมชันอะไรนะครับ แล้วก็เพิ่มให้ตังค์ wave ละ 250 นะครับ ก็ มันก็เป็นแบบตัวจาก Star Pass เนาะก็อย่าคิดอะไรเยอะฮะ ก็แค่คุณผู้ชมแบบ ถ้าใครเคยเห็นนะ มันจะมีแบบพวก Star Pass เข้ามาแบบในตู้ Banner Z แบบนี้ก็อย่าลืมไปหาสุ่มกันนะครับ ก็จะได้ ปลดล็อก พอได้มาปุ๊บเราก็จะสามารถปลดล็อกไอ้พวกที่มันต้องซื้อได้อะ รู้สึกว่าถ้าแบบเราเติมเองน่าจะ799 นะ แล้วก็ตัวแรกที่ได้มาก็จะเป็นตัวโซมะตัวนี้เลยครับ ก็แอนิเมชันก็สวยดีฮะ ผมชอบนะ มันเหมือนทอดไข่แต่แบบอยากให้ไข่แบบลอยมันจะเท่มากเลย แล้วก็แบบมีแอนิเมชันแบบหั่นผักทอดนู่นทอดนี่อ่ะ ก็เป็นตัวให้ตังค์ที่แบบ น่าจะเป็น ถ้าเทียบกับไอ้วิสอะไอ้ตัวนี้น่าจะดีกว่านะ ในการเพิ่มเลือดป้อม เพราะมันเพิ่ม wave ละไอ้60 วิ800ไง ถ้าเราเอาลองเอาครัวมาต่อกัน วางได้หนึ่งตัวนะฮะ วางได้แค่ตัวเดียวนะเนี่ยเหลือได้จัง เหมือนวิสนั่นแหละ มันไม่มีแอนิเมชันอะไรเลย อ๋อ มันจะมีแบบเหมือนเป็นวงๆรอบๆ แล้วก็เพิ่มมา wave 800 ก็ เลือดป้อมก็เป็น 2,300 เอ้ย 2,310 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับการรีวิวโซมะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมนะครับรีวิวทุกตัวแบบที่แบบอยู่ใน Star Pass ก็รอนิดนึงนะครับ เพราะมันต้องใช้เวลาในการฟาร์มเนาะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดหรือเปล่า หรือว่าแบบมันจะต่อ Star Pass ไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย